โอ้ยอย่าเพิ่งถ่ายยังไม่แต่งหน้าเลยอ่ะ ไม่มั่นใจ หน้าสดมาเนื้อออกมา คือว่า รู้จักเปล่า Ice Bucket คือมีคนถามมารู้จักเปล่ามีคนถามแต่ว่าถามว่าจะรับคำท้าไหม ขอรู้สึกว่า ไม่รับไม่ได้เพราะว่า ต้องทำเพื่อการกุศลเพราะว่า ชีวิตจริงแบบ ไม่มีใครอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เลยนึกออกอ่ะ โมต้องแต่งหน้าทำผมก็เพราะว่าตอนนี้ไม่มั่นใจเพราะว่าหน้าเปลือยอยู่นึกออกปะงั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าโมจะทำออกมาในรูปแบบไหน เฮ้ย พร้อมแล้วยังล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ แข็งไปหมดแล้ว ดูสภาพซะก่อนเถอะ รู้จักเปล่า เอลซ่ารู้จักเปล่า นี่เอลศพแล้วเนี่ย ดูจากสภาพแล้ว คงต้องไปแล้ว เพราะว่า ตอนนี้คือพอเปียกแล้วมันดูเซ็กซี่มากแล้วแบบ ผู้ชายเยอะมากแถวนี้มันรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย ผมต้องไปแล้วแล้วก็ ยังไงก็คอยติดตามกันต่อไปแล้วกันนะว่าจะมีแคมเปญอะไรดีๆแบบนี้อีกเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วเพราะว่า เนื้อยุ่ยหมดแล้วไม่ใช่ยุ่ยทำนาคือจับแล้วก็ยุ่ยออกมา <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย
ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น หัตถกรรมเข้าไป
ปล่อยมันไป